อินแปงก็จะทำเรื่องทั้งผู้นำที่เป็นเกษตรกรแล้วก็จะทำเรื่องเด็กฮักถิ่นเพื่อเสริมกำลัง
แขกมาดูงานเนี่ยก็ลูกสาวก็เอาผลผลิตไปวางขาย
อ๋อ
คนก็ซื้อติดไม้ติดมือเวลากลับบ้านนะคะ พอเขาเห็นแล้วเขาบอกว่าเออของจริง
ครับ
ทำแล้วมันเหลืออยู่เลยกินแล้วไปขาย
ใช่
ค่ะแนวทางอินแปงนี่ถ้าใครจับหลักตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำถ้าอยากเป็นผู้นำก็ทำเป็นตัวอย่างแบบนี้นะคะ
อ๋อ นอกจากความมหัศจรรย์ของเกษตรผู้สูงวัยที่ทางรายการได้นำเสนอผ่านตัวบุคคลไปแล้ว หากจะพูดถึงเครือข่ายที่มีขนาดใหญ่ในภาคอีสาน ต้องนึกถึงเครือข่ายอินแปง ที่มีต้นกำเนิดที่บ้านบัวตำบลกุดบากอำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้ชุมชน สร้างป่าสร้างรากฐานชีวิตที่ยั่งยืนรอบป่าภูพาน ตั้งแต่ปี 2530 ที่มีการพลิกฟื้นพื้นที่เพาะปลูกเชิงเดี่ยว เป็นป่าที่ช่วยให้ชุมชนอินแปง จังหวัดสกลนคร หลุดพ้นจากความยากจน และใช้ชีวิตอย่างพอเพียง แม้เผชิญหน้ากับการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ความหลากหลายของพันธุ์พืชพันธุ์ไม้ต่างๆในป่าภูพาน ที่มีระบบนิเวศซึ่งมีความสำคัญต่อระบบสังคม เศรษฐกิจและวัฒนธรรม ดังคำที่ว่า ภูพานคือชีวิต มวลมิตรคือพลัง พึ่งตนเองคือความหวัง อินแปงยังเพื่อปวงชน สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร วันนี้เราจะไปเรียนรู้พร้อมกันครับ เอ๊ะพี่เอกครับ บ้านอินแปงเนี่ยคืออะไรครับ
อินแปงนี่เป็นชื่อเครือข่ายองค์กรชาวบ้านที่ทำงานรอบเทือกเขาภูพานนะครับ อินแปงนี่เป็นชื่อที่ผู้นำ
อืม
ที่เขามาเจอกันที่นี่แล้วก็มาดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าที่นี่มันมีความอุดมสมบูรณ์อยู่เหมือนกับพระอินทร์สร้างไว้แล้ว
อืม อ๋ออินแปงอ๋อ
ก็เลยใช้คำว่าชื่ออินแปงตั้งแต่ปี
อ๋อ
2535 เป็นต้นมาเดิมจริงๆกลุ่มเบื้องต้นที่เริ่มกันจริงๆเนี่ยคือชื่อว่ากลุ่มกองทุนพันไม้พื้นบ้านครับ
อืมครับแล้วตอนนั้นพี่เอกมาร่วมกับพวกเขาหรือยังครับ
ผมมาเริ่มต้นก็คือใช้งานโครงการที่เป็นงานวิจัยนะครับ
ครับ
เราเป็นผู้ช่วยนักวิจัยก็เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็
อืม อืม
ทำเรื่องการศึกษาชุมชนแล้วก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่องราวว่าแล้วอดีตอยู่ยังไง ตอนไม่มีโรงพยาบาลกุดบากนี่คุณรักษากันยังไง
อืม โอ้โฮใช่
ตอนที่คุณจะต้องทำการเกษตรนี่คุณถ่ายทอดกันยังไงวิชาอะไรต่างๆ
อืมครับ
เรียนกันแบบไหนอะไรเนี่ยอดีตก็ถามแบบนั้นก็เลยมีคน13คนเนี่ย
ครับ
หันกลับหลัง
อ๋อ
กลับมาดูของดีของตัวเองของดีภูพานตัวเองว่ามีอะไรก็พากันขึ้นป่าบนภูพานชาวบ้านแต่ละคนที่ขึ้นไปด้วยกันนี่ก็ปลูกมันสำปะหลังนะครับ
ครับ ครับ อือฮึ อืมครับ
ก็เลยเอ้ย ที่ของเรามันมีชนิดเดียวเนี่ยมี 5ไร่ก็ปลูกมันสำปะหลัง5ไร่เฮ้ยถ้างั้นเราลดลงยังไหมอย่างกรณีของพ่อเสริมเนี่ย
เออ อื มๆ
ก็มีอยู่5ไร่พ่อเสริมก็เริ่มค่อยๆลดลง
ครับ ลดลง
ก็พ่อเสริมก็เอาต้นไม้เอาเมล็ดพันธุ์หรือเอาต้นกล้าเล็กๆเนี่ย
ครับ
ที่อยู่บนภูพานเนี่ยลงมาปลูกอยู่ในสวน
อ๋อ
เราก็เลยเรียกแนวคิดนี้ว่ายกป่าภูพานมาไว้สวนก็เอาพืชชนิดนั้นชนิดนี้มาไม้ชั้นบนชั้นกลางชั้นล่างไม้หัวก็มาปลูกแบบไหนก็ปลูกแบบสมปิ
อือฮึ ครับ ครับ อืมแปลว่าอะไร
สมปิในภาษาอีสาน
อา
ก็แปลว่าปลูกคละเคล้ากันไปก็ดูว่าพืชแต่ละชนิด
อืม อืม
มันอยู่ในลักษณะไหนไม้ชั้นบนชั้นกลางชั้นล่างปี 40เนี่ยเราวิกฤตเนาะแต่ว่าที่นี่เนี่ยก็ไม่วิกฤตแล้วเพราะว่าเราเริ่มต้นมา10
อืมครับ อืม
ปีเราตั้งหลักได้เฮ้ยเราบอกว่าเอ้ยเงินบาทลอยตัวหรือเศรษฐกิจ
อ๋อ
ทัดล้มใช่ไหมครับ
ครับครับอืม
สถาบันการเงินล้มตอนนั้นเฮ้ยลูกหลานกลับมาบ้านเอ้ยกลับมาอยู่กับพวกเราสิอะไร
อืม <chuckles> มาอยู่ที่นี่เองครับครับ
พ่อเขียนถึงพูดแล้วแม่พิมพ์พูดเมื่อเช้านี้บอกว่า
อืม
อย่าให้เงินไปหาให้เงินมาหาเราเงินบาทลอยตัวเนี่ยใช้คำยุคนั้นเลยนะ
เออใช่ <laughs> ให้มันลอยมาหาเรานะ
ลอยมาหาเรานี่แหละลอยมาซื้อหวายซื้อผักก็เลยกลายเป็นที่มาของเรื่องราวอินแปงครับ
เออดีครับ
อินแปงก็จะทำเรื่องทั้งผู้นำที่เป็นเกษตรกรแล้วก็จะทำเรื่องเด็กฮักถิ่นนะครับเพื่อเสริมกำลังแต่ว่าวันนี้เครือข่ายก็ยัง
เออครับ อืม
ช่วง10 ปีที่ทำเรื่องขยายเครือข่ายอย่างนั้น
ขยายเครือข่าย
ก็ขยายรอบเทือกเขาภูพานครับเราก็ไปหาหมู่หาพวกเพราะฉะนั้นพวกพ่อเสริมพวกพ่อเล็กพวกพ่อเขียนพวกผู้นำไปหาเสี่ยวเลยพี่
เออ
พ่อเขียนแม่พิมพ์เนี่ย
ครับ
แม่พิมพ์นี่มีเสี่ยวเป็น 20-30 คนนะ
อืม
รอบๆเทือกเขาภูพานเนี่ยนะครับ
ไม่ใช่มีแต่พื้นที่เดียวแล้วกระจายออกไปรอบเลยทีเดียวนะครับหาเพิ่มเรื่อย
ไม่ รอบเลยโดยใช้ พืชพื้นบ้าน
ๆครับ
โดยใช้พืชหลักของท้องถิ่นเนี่ยนะครับอย่างหวายอย่าง
อืม ครับ อืม
หน่อไม้อย่างหมักเม่าอย่างครามเนี่ยนะครับซึ่งถือว่าเป็นพืชท้องถิ่นที่อยู่ที่นี่เนี่ยเป็นตัวดันไปเนาะหลังจากที่เราปลูกป่าหลายปีเข้าหลายปีเข้าเนี่ยมันก็กลายเป็นป่าครอบครัวครับ
อืม ครับ อื้อฮือ อื
วันนี้ป่าครอบครัวของเครือข่ายอินแปงเนี่ยที่เรารวบรวมไว้เนี่ยไม่ต่ำกว่า
ม
50,000 ไร่นะครับที่เป็นป่าครอบครัวเป็นป่าเอกชนเป็นป่าชาวบ้านเป็นป่ามีโฉนด
โอ้ ครับ ครับ ครับ
มีนสาม
อืม
มีสปกนะครับ
อืมอือฮึ
เราก็ทำเรื่องนี้
อืม
มาพอสมควรจนมาถึงวันนี้เนี่ย อินแปงก็ไม่ได้ทำเรื่องป่าครอบครัวเป็นเรื่องหลักนะครับเพราะว่าเรื่องป่าครอบครัวเนี่ยเรามีภาคีเครือข่ายเรามีทางภาคธุรกิจเรามีทางส่วนราชการเนี่ยเอาไปทำนโยบายตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นนโยบายทางของจังหวัดสกลนครแล้วนะครับ
ครับ อ๋อ
คือพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นของตัวเองประมาณ20ไร่3งานนะคะ
อ๋อครับ
แต่ส่วนมากมันจะเป็นดินสปกนะคะ
อืมแล้วจะปลูกพืชอะไรบ้างครับแถวๆนี้
ส่วนมากเวลาทำนาก็ทำนา
อ๋อ
ถ้าเกิดเสร็จดำนาแล้วก็คือ ปลูกพืชหมุนเวียน
อ๋อคือมันสลับกัน
สลับกัน
ใช่ไหมครับยังไงนาก็ยังทำอยู่
ฉันก็เลยจัดการพื้นที่ของตัวเองนี่
อ๋อ
ก็คือให้มันมีพืชหมุนเวียนอายุสั้น
อ๋อ
จะเป็นผักเป็นฟักทองเป็นแตงไทยข้าวโพดเนี่ยมันก็แค่65วันก็เก็บผลแล้วค่ะ
ครับ แล้วคุณแม่เอาหลักการของอินแปงมาใช้กับผืนนาของคุณแม่ล่ะครับ
แต่ก่อนนี่คือไม่ป่าไม่ต้องสนใจบ่สนใจเลยค่ะว่าป่าเนี่ย้มันจะกินได้ยังไงนะคะ
อืม โอ โอ้โฮ
เข้าไปฟังอินแปงบอกว่า
อืม
ปลูกไม้หนึ่งอย่างได้ประโยชน์4อย่างนี่คืออะไรนักตยารักษาโรค
โอ้โฮ อื้อฮือ
ความร่มเย็นพอมาทำแล้วมันอยู่ได้นะคะไม่ได้ไปทำงานแต่ก่อนฉันก็ไปเหมือนกันทำงานกรุงเทพเนี่ยไป
<chuckles> เออ เออ โอ้
ใช้ชีวิตประมาณ4ปีกว่าๆอยู่กรุงเทพนะคะ
โอ้โฮมันเสียเวลาไปแต่ไม่มากโชคดี
โอ้ยเสียเวลาไปตั้งเยอะแยะ
ที่มีแนวความคิดนะที่ได้ฟังคุณพ่อเขียวแล้วมีแนวความคิดขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ แขกมาดูงานเนี่ยก็ลูกสาวก็เอาผลผลิตไปวางขาย
เออ
คนก็ซื้อติดไม้ติดมือเวลากลับบ้านนะคะพอเขาเห็นแล้วเขาบอกว่าเออของจริง
<chuckles> ครับ
ทำแล้วมันเหลืออยู่เลยกินแล้วไปขาย
ใช่
ค่ะแนวทางอินแปงเนี่ยถ้าใครจับหลักตรงนี้เนี่ย เขาว่าค่อยเป็นค่อยไปเนาะเขาบอกว่าเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำถ้าอยากเป็นผู้นำก็ทำเป็นตัวอย่างแบบนี้นะคะ
อ๋อ
ขายก็คือเอาหวายเนาะช่วงอายุ
ไม่งั้นมัน
ก็คือเราไม่ได้
ถือว่าคุณแม่เนี่ยนะครับเป็นตัวอย่างเป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายคนที่คิดว่าคงหมดโอกาสหมดหวังแล้วแต่ไม่จริงใช่ไหมครับมันไม่มีการหมดหวังถ้าคุณสู้อย่างคุณแม่เป็นต้นนะครับโอ้ดีจัง
ไม่จริงค่ะ <laughs> วันนี้ลูกก็อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวที่อบอุ่น ลูกสาวคนสุดท้องก็ไปทำที่หนึ่งประมาณ21ไร่แต่ลูกสาวคนนี้ก็
อือฮึ
ประมาณ8ไร่ก็ทำเหมือนกัน
อือฮึ
เพราะว่าอีกตัวหนึ่งเขาก็มองเห็นว่ามันจับต้องได้เออแม่เราทำอย่างนี้มันได้จริงๆนะหนี้สินไม่มีอยู่แบบสบาย
อืม
ไม่ต้องกังวลว่าเออธกส.จะมาเอาหนี้ชาวบ้านจะมาถามหนี้
<chuckles>
เรา
เออๆๆ
มันเกิดรายได้ในครอบครัวนะคะบาย
มันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่ใจนะครับคุณแม่
ค่ะมันอยู่ที่ใจค่ะ
แล้วทำให้เป็นตัวอย่างกับคนอื่นด้วยและใจเราก็มีความสุขมีรายได้ที่ดี นอกจากสวนแม่พิมพ์โสตันคำหนึ่งในสมาชิกของเครือข่ายอินแปงแล้วยังมีพระนงกุฎวงแก้วที่ทำเกษตรยั่งยืนใช้พื้นที่จำกัดบริเวณบ้านนำพืชผักเข้าสู่ตลาดดอนปู่ตาซึ่งเป็นตลาดชุมชนของคนสูงวัยนำพืชผักเข้ามารวมกันในทุกวันพุธและวันอาทิตย์เพื่อสร้างรายได้เลี้ยงตนเองครับ อินแปงในวันนี้ไม่ใช่เพียงพื้นที่เรียนรู้ แต่คือสายใยที่เชื่อมโยงผู้สูงอายุกับครอบครัวและชุมชน ผ่านกิจกรรมปลูกป่า เกษตรกรรมยั่งยืน ความร่วมมือที่แน่นแฟ้นนี้ คือระบบรองรับผู้สูงวัยที่มีกลไกเสี่ยว และทายาทคนรุ่นใหม่ เข้ามามีส่วนร่วมพัฒนา ปัจจุบันมีตลาดปู่ตา เป็นอีกพื้นที่สร้างงานสานสัมพันธ์ของคนทั้งสองกลุ่มได้ทำกิจกรรมร่วมกัน และจะขยายอีกหลายตำบลในโอกาสอันใกล้นี้ครับ